เช็ค ทดสอบ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ ของแต่ละลายไมค์นะครับหนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็น gain นะฮะ gain เร่ง เร่งความดังของไมค์นะครับถ้าเกิดว่าเราเร่งตัวนี้สุดแต่ตัวนี้เบาไว้ เบอร์หนึ่งสองไม่ดังเห็นไหมฮะ เช็ค เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบอ่าเอาไว้สัก บ่ายสามโมงครึ่งนะฮะนี่นะครับ แล้วตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะฮะ เช็ค เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ one two อ่าทีนี้ ตัวเนี้ยเป็น gain แต่ละไมค์ อันนี้เอฟเฟกต์แต่ละไมค์ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่ คุมทั้ง mix นะครับ เช็ค ทดสอบหนึ่งสองเห็นไหมฮะพอเราปิดปุ๊บมันจะไม่ทำงานทุกตัวเลยนะครับ ดนตรีก็มีเอฟเฟกต์นะฮะ เช็ค อ่าอันนี้ไปที่บ่ายโมงนะครับ อันนี้เป็นควบคุมของหูฟังหรือว่า interface นะฮะ อันนี้เป็นหางเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เช็คทดสอบ เห็นไหมฮะ อันนี้คือหางหางเสียงของเอฟเฟกต์เช็ค เช็คทดสอบ เช็ค ผมเปิดหมดเลย นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะฮะ หมุนนะครับ สิบหกโปรแกรมแท้ ดี เอส พี นะฮะ กระพริบนะฮะพอเรากดมันจะหยุดกระพริบ เช็คทดสอบ หนึ่งสอง หมุนนะฮะ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ เช็ค one two ที่ผมใช้ก็คือตัวห้านะครับ เช็ค ทดสอบ หนึ่งสอง เช็ค เช็คทดสอบอันนี้จะเริ่มเป็นเอฟเฟกต์แล้วฮะแบบงานวัดนะครับ เช็คทดสอบ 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 สวัสดีครับ เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ สวัสดีครับ เช็คทดสอบ เช็ค ระบบที่เป็น Echo จะไม่ใช้แล้วนะฮะ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ล้าน เราจะตั้งไมค์ไว้ ที่บ่ายสามทุกตัวก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็น ลายดนตรีนะฮะ เราตั้งไมค์ไว้ที่บ่ายสามแล้วเรามาควบคุมตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ เช็คทดสอบเห็นไหมครับ เช็ค เหลือหนึ่งสอง เหลือหนึ่งสองสาม เช็ค อ่าเราตั้งไว้ที่บ่ายโมงนะครับ อันนี้คือ คุมเอฟเฟกต์ นะฮะ ทุกตัวนะครับของ mix นะฮะ เช็คทดสอบ เช็ค one two อ่าก็จบ การรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ลองทำตามดูนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง phone นะฮะสำหรับเสียบหูฟังหรือว่า interface เพื่อไลฟ์สดนะครับนี่นะฮะ อันนี้เป็น บลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธได้เป็นคอมพิวเตอร์ได้ นะฮะ นี่นะฮะ คอมก็คือตัวนี้ นี่นะฮะสายนี้นะครับ สายตัวนี้นะครับ อาร์ ซี เอ ขาวแดง มาเข้าที่คอมนะฮะเพื่อเปิดคาราโอเกะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลายไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็นคอม อันนี้ก็ไลฟ์สดนะฮะ คอมก็คือดนตรีนะฮะ จริงๆแล้ว เราใช้เพียงเท่านี้ก็ได้นะครับมิกเดียวนะฮะ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ